โอเคครับผมก็กล่าวสวัสดีสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมไอ้นานอีกแล้ว ซึ่งหลายๆคนอาจจะถามว่าทำไมพี่มาเปิดคลิปในห้องของพี่ทำไมไม่เปิดหน้าคอมนะครับซึ่ง วันนี้นะผมไม่ได้จะมาแกล้งแฟน ไม่ได้จะมาเซอร์ไพรส์แฟนในแรงซิ่งคือวันนี้ผมจะมาเซอร์ไพรส์พี่ของผมซึ่งผมขอบอกกันนะครับว่า คือตอนเนี้ยโทรศัพท์ของพี่ผมเนี่ยคือพังใช้ไม่ได้เลยนะครับซึ่งตอนเนี้ยพี่ผมอะไม่มีโทรศัพท์ใช้เลยนะครับแล้วพี่ผมใช้แค่โทรศัพท์ ไอโฟน ห้า เอส ซึ่งคุณดูสภาพ นี่คือสภาพตอนนี้พังเปิดไม่ได้แล้วนะครับนี่ดูใช้ไม่ได้มาสองเกือบหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการสั่งซื้อ iPhone เจ็ด Plus มือหนึ่งนะผมสั่งซื้อมือหนึ่งไหมพี่ผมบอกเลยดูสอบดิคือโทรศัพท์สภาพแบบโคตรกังอ่ะทุกคนคือแบบ แบบมันแบบใช้ไม่ได้เลยนะครับ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดินไป ทุกคนเกือบไปเชี่ยซึ่งเมื่อกี้ที่ผมเดินมาซึ่งตอนแรกผมอัดคลิปไปแล้วรอบนึงแต่ผมเพิ่งเห็นว่า iPhone สิบเอ็ดอ่ะมันมีระบบ หกสิบ frame rate ผมก็ไปอัดมาใหม่นะครับ ซึ่งนี่ตอนนี้ของส่งมาถึงแล้วนะครับ iPhone เจ็ด Plus อีก็ราคานะครับ ที่ผมสั่งมาก็ เก้าพันห้าร้อย บาท ซึ่งตอนนี้คือผมอะไปหา rate ราคาที่ไม่เกินหมื่นซึ่งจะมาซื้อเซอร์ไพรส์ให้พี่นะครับ ซึ่ง ผมกับพี่นะครับก็ผมขอบอกความสนิทของผมกับพี่นะครับ ซึ่งพี่น้องแต่ละคนเนี่ยคือบางคนบางคู่เนี่ยสนิทไม่เหมือนกันนะครับคือบางคนก็สนิทมากบางคนก็ไม่คุยกันเลยนะครับ ซึ่งผมกับพี่เนี่ยคือคุยกันแต่ไม่ได้สนิทอะไรกันมากแต่คือคุยกันนะครับผมก็คือแบบว่าอาจจะเข้าแบบผมจะมาดู reaction นะครับเมื่อพี่ผมเนี่ยคือผมบอกเลยนะว่าผมอ่ะไม่เคยเซอร์ไพรส์อะไรพี่เลย ซึ่งบอกเลยว่าผมอ่ะเขินมากๆนะครับซึ่งทุกคนซึ่งโคตรแบบเขินนะคือแบบ ถ้าพี่ผมอะไม่เห็นว่าผมสั่งซื้อ iPhone เจ็ด Plus ให้อะคือแบบพี่ผมคือแบบไม่ได้เฮ้ยขอบใจมากน้องรักมาทุกทีนึงอย่างนี้แบบไม่น่าจะใช่นะคือแบบหันหน้าแบบอึ้งแล้วแบบก็น่าจะแบบ thank you so much อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ตอนนี้ผมเขินเขินนะทุกคนต่อตอนนี้ของก็อยู่ในมือแล้วแต่ผมจะแอบตั้งกล้องเอาไว้แล้วให้เห็นบนเตียงนะ โอเคก่อนจะไปรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับโอเคแล้วเราไปรับชมคลิปกันเลยนะครับผมจุ๊บๆ
แวะโฆษณาแป๊บนึงนะผม ตอนนี้ผมก็อยู่กับเว็บ richgame dot net นั่นเองนะครับผมเป็นเว็บเกมแนวเศรษฐีนั่นเองนะผม ก็จะมาสอนสมัครก่อนนะครับผมนะแล้วให้กดเลือกล็อกอินผ่าน Facebook เพราะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนั่นเองนะครับผมนะฮะหลังจากทำการสมัครเสร็จแล้วนะครับผม ผมจะกดคลิกเข้าที่ตรงคำว่าเติมเงินนั่นเองนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมเราผมจะเติมผ่าน True Money Wallet หนึ่ง Wallet นะผมจะแลกได้เครดิตหนึ่งบาทนั่นเองโอเคเดี๋ยวผมจะลองฝากไปสักหนึ่งร้อยบาทนั่นเองนะครับผมแล้วก็เอาโอนไปที่เบอร์ True Money ที่มันขึ้นอยู่บนหน้าจอเลยนะครับ นี่นะครับผมหลังจากเราโอนไปแล้วผมโอนจริงนะครับนี่นะสลิปแล้วเราก็แจ้งเบอร์ wallet ที่เราโอนไปนะผมผมก็ใส่เบอร์ผมไปก่อนเลยครับ นำจำนวนเงินที่เราพิมพ์ที่เราโอนไปนะว่าว่าเราโอนไปเท่าไหร่นะครับผมผมก็ใส่ไปเลยผมใส่ไปร้อยหนึ่งร้อยโอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้เติมเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมโอเคนะผมแล้วเราก็จะไปเล่นเกมกันเลยนะครับส่วนใครที่เล่นไม่เป็นนะครับผมจะแนะนำให้กดตรงนี้นะผมสอนเล่นผมแนะนำนะครับให้กดตรงนี้ก่อนนะครับสอนเล่นโอเค เข้าเกมกันเลย let's go เดี๋ยวผมจะเล่นแบบผมจะมีทั้งหมดสิบลูกเต๋าใช่ไหมโอเคผมจะโยนเลยแล้วกัน ชิวๆเฮ้ยสิบสองหรอได้อะไรมาดูกันดีกว่าลุ้นๆช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม เฮ้ยได้ห้าสิบบาท แลกกับสิบบาทคุ้มนะครับได้กำไรสี่สิบไปเตอร์ไม่พูดเยอะเจ็บครับ เอ้ยได้เจ็ดได้อะไรก็ไปลุ้นกันดีกว่าเฮ้ยหยุดโอ้ได้สองบาทไม่คุ้มไม่คุ้มไปต่อได้แล้วไหนครับผมได้ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าเฮ้ยสามพันเอาดีหรอ จริงไอ้เหี้ย สามพันทองอะไรล่ะถอนเลยดีกว่านะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเข้ามาแลกที่ถอนเงินตอนนี้ผมมีเหรียญทั้งหมด สามพันห้าสิบสอง เหรียญนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะมาถอนเงินกันเลยดีกว่านะครับผมเข้าที่หน้าถอนเงินนะครับผม หลังจากนั้นให้ใส่เบอร์ wallet ของเราไปนะครับผมนี่ครับเบอร์ wallet ผมแล้วก็ใส่จำนวนเงินที่เราจะถอนผมจะถอนไปทั้งหมด สามพันห้าสิบสอง เลยนะครับโอเคเราไปถอนกันเลยยืนยันการถอนนะครับผมเรียบร้อยนะครับผมหลังจากนั้นแล้วก็รอเงินเข้านะครับผมโอเคนะผมก็ถ้าใครอยากเล่นผมจะฝากลิงก์เว็บไว้ให้ใต้ description โอเคไปรับชมคลิปกันต่อเลยได้ได้เลยนะครับผม
ลองแกะดิเขามีอะไรให้ด้วย
อะไร
ลองแกะดูดิ
อะไร
ลองแกะดูก่อน ไม่ไกล
ปั๊มหลอด
แล้วลองดูดิ
อะไร
ลองแกะดูก่อน
แล้วสั่งอะไรมา
ไม่รู้นะลองดูดิ
A few moments later.
อะไร
ลองดูดิมันคืออะไร
โทรศัพท์ไง
เออ
โทรศัพท์อะไรอ่ะ
ลองแกะดูกันดิ
โทรศัพท์จริงมั้ยนี่
จริงแล้วลองดูดิ
ไอโฟนด้วย อย่างนี้เขาเป็นนักแข่งได้แล้วดิ
ลองแกะดูก่อน
แกะไม่ออก
แกะแถมอะไรมาวะลองดูดิเสือ
โคตรแจ๋ว
ลองแกะดูดิ
ฮะ
มีแบตเต็มมั้วะ
อันนึง เยสอย่างนี้เขาไปเตะบอลเขาก็โทรหาแฟนได้แล้วดิ เอาน้องไม่แกะไม่ได้มัน
มีฟิล์มมาให้ด้วยมีเคส
ให้เราติดเองอะนะ
อืม
เราติดไงอะ
ว้าว มือหนึ่งด้วยนะอันเนี้ย
หืม เราตั้งค่า ใช่เหรอ
อืม
ไอโฟนเจ็ดพันไง
อืม
เย้ก็โคตรใหญ่
ดีใจอะ นะ
ฮะดีใจดิ
แล้วเอาไปทำเลย
เอ๊ะ แล้วมีมีซิมอ่ะ
ไอ้มีเราต้องไปซื้อซิมเอง
ใช่แล้วเคสเขาแกะไงอ่ะ อันนี้เคสไง
อืม
โคตรแจ๋ว
เอาไปทำได้เหรออืม
ไปแล้วเดี๋ยวเขาไป stream ดีกว่าไม่ต้องกังวลโทรศัพท์ยาแล้ว
มันได้ไป อืม อ๋อโอเคนะครับ ซึ่งโคตรเขินแล้วถ้าเกิด ตามนั้นนะครับ ก็ทุกคนนะครับอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถ request คอมเมนต์มาได้เลยนั่นเองนะครับ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีอะไรมากนะผม ผมก็ไม่ได้คิดมากไม่ได้เสียดายเงินที่ซื้อไปนะครับคือผมอยากให้ด้วยใจนั่นเองนะครับผมก็โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากทำคลิปอะไรเกี่ยวกับอะไรสามารถคอมเมนต์มาได้หมดเลยนะเดี๋ยวผมจะไปพิจารณาแล้วเอาไปทำให้คนดูดูนั่นเองนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีคนดูทุกคนนะครับอย่าลืมติดตามกันไปตลอดนะครับผมโอเคครับเจอกันโอเคบ๊ายบาย